โรงเรียนอนุบาลหัวฝาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ขอนำเสนอนวัตกรรมการบริหารจัดการเพื่อลดภาระงานเอกสารทั้งระบบในการบริหารงาน 4 ฝ่าย Save Goal Model โดยใช้กระบวนการ PDCA ในปัจจุบันโรงเรียนต้องเผชิญกับภาระงานที่หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านเอกสาร ซึ่งส่งผลกระทบต่อเวลาและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของคณะครูและบุคลากร โดยเฉพาะครูผู้สอนที่อาจมีเวลาในการพัฒนาการเรียนการสอนและการดูแลนักเรียนลดลง การนำระบบ Student Smart System มาใช้ในโรงเรียน เป็นการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการ แต่ก็ยังคงมีภาระงานเอกสารจำนวนมาก ยังไม่ได้ถูกรวมอยู่ในระบบ หรือยังคงต้องดำเนินการควบคู่กันไป การลดภาระงานเอกสารทั้งระบบจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างแท้จริง จุดประสงค์ เพื่อลดปริมาณเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน เพื่อลดระยะเวลาในการจัดการเอกสาร เพื่อส่งเสริมการใช้งานเทคโนโลยี ระบบ Student Smart System ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการบริหารจัดการ Save Goal Model ออกแบบโดยประยุกต์ใช้หลักการของวงจร PDCA เพื่อเป็นกรอบแนวคิดและขั้นตอนในการลดภาระงานเอกสารอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง S Simplify ทำให้ง่ายขึ้น A Automate ทำงานอัตโนมัติ V Visualize ทำให้มองเห็นได้ชัดเจน E Eliminate กำจัดส่วนเกิน G Govern กำกับดูแล O Optimize เพิ่มประสิทธิภาพ A Align เชื่อมโยง และ L Learn เรียนรู้และปรับปรุง การนำ Save Goal Model มาใช้ภายใต้กระบวนการ PDCA จะช่วยให้โรงเรียน วางแผนกำหนดเป้าหมาย และแนวทางการลดภาระงานเอกสารในแต่ละด้านอย่างชัดเจน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน การดำเนินการ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ โดยนำเครื่องมือและเทคโนโลยีมาใช้ในการลดภาระงานเอกสารทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ การลงทะเบียนรายวิชา การบันทึกหลังการสอน บันทึกเวลาเรียน การประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินสมรรถนะผู้เรียน และอำนวยความสะดวกในการเช็คผลการเรียนนักเรียนออนไลน์ งานบริหารงบประมาณ ได้แก่การบันทึกออมทรัพย์นักเรียน งานบริหารงานบุคคล ได้แก่การลา การขออนุญาตออกนอกสถานที่ งานบริหารทั่วไป ได้แก่งานธุรการโรงเรียน การรับส่งหนังสือราชการ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน บันทึกการเยี่ยมบ้าน การประเมิน SDQ EQ และการคัดกรองเด็กที่มีความบกพร่อง งานสหกรณ์ร้านค้า การใช้บัตร RFID ในการสแกนจ่ายสินค้า การสแกนบัตรเพื่อลงชื่อเข้าเรียนของนักเรียน และลงเวลาทำงานของครู ตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินงาน เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ และระบุปัญหาอุปสรรค ปรับปรุง นำผลการประเมินมาปรับปรุงกระบวนการและวิธีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และนำวงจร PDCA กลับมาใช้ใหม่ โดยนำผลจากการปรับปรุงมาวางแผนการดำเนินงานในรอบถัดไป เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานสามารถลดปริมาณเอกสารที่เป็นกระดาษลงได้ เมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2566 มีการใช้ปริมาณกระดาษจำนวน 135 ริม ซึ่งนับรวมกับเอกสารใบงานของนักเรียนและเอกสารประชาสัมพันธ์ผู้ปกครอง คิดเป็น 100% และในปีการศึกษา 2567 ได้นำนวัตกรรมบริหารจัดการ Save Goal Model มาใช้เพื่อลดภาระงานเอกสารทั้งระบบ ซึ่งการใช้กระดาษลดลงไปมากกว่า 60% เมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2566 ถือว่าปริมาณการใช้กระดาษลดลง มีการนำระบบ Student Smart System มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา บุคลากรมีความพึงพอใจต่อระบบ Student Smart System ที่นำมาใช้ในการบริหารงานร้อยละ 100 โดยคิดจากจำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด 27 คน ผลสัมฤทธิ์ที่ได้รับ บุคลากรมีเวลาในการปฏิบัติงานหลัก เช่น การจัดการเรียนการสอน การดูแลนักเรียน และการพัฒนาตนเองมากขึ้น ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนให้ความสำคัญและสนับสนุนการดำเนินงาน ตามนวัตกรรมการบริหารจัดการ Save Goal Model อย่างจริงจัง บุคลากรทุกฝ่ายมีความร่วมมือและประสานงานกันอย่างราบรื่น ระบบ Student Smart System ที่นำมาใช้ในการบริหารงานมีประสิทธิภาพและใช้งานง่าย และมีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลหัวฝาย ได้นำนวัตกรรมบริหารจัดการ Save Goal Model ภายใต้กระบวนการ PDCA มาใช้เพื่อลดภาระงานเอกสารทั้งระบบ โดยมุ่งเน้นการลดเอกสารที่ไม่จำเป็น และปรับปรุงกระบวนการทำงาน ทำให้สามารถลดภาระงานเอกสารลงได้ ครูและบุคลากรมีเวลาเพิ่มขึ้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีความพึงพอใจที่ดีต่อการใช้ระบบ Student Smart System ที่นำมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น